สวัสดีครับเพื่อนๆ มายองเดลี่บล็อกมาพร้อมสาระดีเสมอ วันนี้มาด้วยหัวข้อ วิธีไล่หนู ถ้าคุณไม่อยากอยู่กับมันตลอดไป เพื่อนๆทราบใช่ไหมครับ หนูเป็นสัตว์ที่ชอบที่อุ่นและแห้งเหมือนกับคนเราเนี่ยแหละ ดังนั้นเมื่อสภาพภายนอกเปียกชื้น หนูจึงอพยพเข้ามาในบ้านเรามากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะห้องใต้หลังคา เครื่องยนต์ ฝ้าเพดาน อาศัยอยู่อย่างเดียวไม่พอมันยังกัดสายไฟให้เสียหายอีก นอกจากนี้สิ่งที่น่ากลัวอีกอย่างคือการปักหลักอาศัยถาวรและแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็ว วิธีที่ดีที่สุดในการกำจัดคือป้องกันไม่ให้มันเข้ามาแต่แรก โดยการรักษาความสะอาด จัดการเศษอาหารและขยะให้เรียบร้อย ไม่ให้เป็นแหล่งอาหารและระวังไม่ให้มันมีที่พักอาศัยเช่น กองหนังสือพิมพ์เก่าๆ ห้องเก็บของตู้เสื้อผ้าที่ไม่เป็นระเบียบ พยายามอย่างไรก็ไม่เป็นผลเมื่อมันเข้ามาแล้วต้องหาวิธีไล่ ถ้าไม่อยากอยู่กับมันตลอดไปมายอง Daily Blog ขอเสนอนะครับ SECURITY 24 Let Get Out นะครับ สเปรย์ไล่หนูไร้สารพิษ สูตรธรรมชาติแบบ 100% มีผลต่อการขับไล่หนู ไม่ให้รบกวนเหมาะกับทุกพื้นที่หมดปัญหาหนูกัดสายไฟ ใช้ได้ทั้งบนฝ้าเพดานตู้ลิ้นชักห้องครัวห้องเครื่องยนต์นะครับ ภายในรถหรือบริเวณอื่น ๆ ที่หนูรบกวน SECURITY 24 Rat Get Out สเปรย์ไล่หนูไร้สารพิษ สูตรสกัดจากธรรมชาติ 100%นะครับ มีผลต่อการขับไล่หนูไม่ให้รบกวน เหมาะกับทุกพื้นที่ที่คุณต้องการ หมดปัญหาหนูกัดสายไฟ วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยครับ ฉีดสเปรย์ติดต่อกัน 4 วันในสัปดาห์แรกของการใช้ แล้วฉีดซ้ำอีกครั้งในบริเวณที่คุณต้องการไล่หนูสัปดาห์ต่อไป 2 วันติดกัน หลังจากนั้นเพียงสัปดาห์ละ 1 วัน ฉีดพ่นได้ในบริเวณที่ต้องการฝ้าเพดานตู้ลิ้นชักห้องครัวห้องนอนห้องเครื่องยนต์ สนใจสอบถามสินค้าสั่งซื้อสินค้ากดเพิ่มเพื่อนได้ในไลน์และลิงก์ที่แปะไว้ด้านล่างนะครับ